เล่าความรู้สึกที่ออนเจอออน บี เอ็น เค ครั้งแรก อ่า งั้นเล่าความรู้สึกตอนประกาศด้วยชื่อเต็มละกันแบบสวัสดีค่ะออน บี เอ็น เค ในงาน Japan Expo นะคะตอนนั้นตื่นเต้นมากแบบอยู่ไม่สุขทุกคนตื่นเต้นแบบ ไม่รู้ว่าจะยังไงเรารอบนรถตู้นานมากจำได้แล้วก็เขาก็พามาเพราะว่าตอนนั้นเป็นความลับทุกอย่างไม่เห็นเขาเอาผ้าแบบมาปิดมาปงเราก็คือก้มหน้าเดินไม่สบตาใครอะไรเงี้ย แล้วก็ จำได้ว่าตอนที่ประกาศหนูอยู่ช่วงท้ายๆแบบมันจะเป็นการสลับแถวไปเรื่อยๆแล้วก็แบบช่วงท้ายๆเพราะอายุเริ่มไม่ได้อายุเริ่มอา อายุเยอะๆเขาเรียกว่าพออายุเยอะๆจะให้อยู่หลังๆอะไรเงี้ยเราสูงด้วย เออก็แนะนำสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ ออน บี เอ็น เค ค่ะ ลงจากเวทีก็คือเป็น feel แบบ น้ำตาจะไหลอะหนูไม่เคย ขึ้นเวทีที่คนเยอะแบบเนี้ยแล้วก็ ไม่รู้อะมันรู้สึกพอมาเป็น บี เอ็น เค โฟร์ แล้วมันรู้สึกแบบ ขลังอะมันดูมีความขลังอะไรเงี้ยเออ ใช่จำได้ลงจากเวทีคือน้ำตาไหลน้ำตารื้นเลยน้ำตารื้น น้ำตารื้น แล้วก็ ในช่วงเย็นวันนั้นก็เริ่มเปิดโซเชียลกัน เปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืมแล้วจำได้หนูตื่นเต้นมากหนูมีบ้านแฟนคลับ ครั้งแรก เออมีบ้านแฟนคลับครั้งแรกตื่นเต้นมากแล้วก็มานั่งดูทวิตว่า ทุกคนจะพูดถึงเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็เห็นนะ หน้าใสๆแบบนี้นะครับ ต้องมีอะไรแน่นอนชอบเลยเมนคนนี้ครับชอบคนนี้โอชิคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย หน้าดูมีหน้าดูมีของเป็นคนมีของอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อหน้าฉันดูมีของแล้วอะหน้ารูปยิ้มแล้วผมเปียงงๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น ใครเลือกให้ก็ไม่รู้จำไม่ได้ เออตลกดีแล้วก็เปิดครั้งแรกเหมือนแบบพี่ที่จำได้ทีมงาน บี เอ็น เค มีอยู่สามคน สามคนที่เก่งมากๆเลยนะที่เขาแบบ เหมือนเป็นคนปูทางมาเหมือนกันนะแล้วก็เรากับผู้บริหารเราสตาฟสามคนทุกคนเรา มีโซนออฟฟิศเก่าสมัยแบบลาดพร้าวยี่สิบสามเราโซนออฟฟิศเราแค่แบบครึ่งเดียวอะแบบครึ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออจนตอนนี้แบบ พนักงานเราเยอะมากตอนนี้เรามี theater ตอนนี้เรามีหอตอนนี้เรามีทุกอย่าง จาก staff สามคนน่ะ รู้สึกซึ้งฮะรู้สึกซึ้ง ชอบเพลงไหนของยูทาดะฮิคา